Que porra é essa que você me traiu com a minha amiga, seu safado? Que porra é essa que você me traiu com a minha amiga, seu safado? Que porra é essa que você me trai? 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 Que porra é essa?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  Que porra, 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 porra.
สวัสดีครับ ก็มาพบกับพี่ชัยอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ Ford พระประแดง เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมนะครับ ว่าเป็น Ford รุ่นไหนครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ชัยอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ Ford พระประแดง วันนี้พี่ชัยก็จะพามาชมรถคันที่หล่อนะครับ เป็นรถสีเทา เป็น Ford next gen Ranger X อ่ารุ่นสปอร์ตนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เป็นเกียร์ออโต้หกสปีด เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแต่งอะไรไปบ้าง เห็นแล้วหล่อแบบนี้นะครับ ยกสูงแบบนี้มีความเท่มีความเสน่ห์มากๆ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาพร้อมครอบไฟหน้ามาให้นะครับ กระจังหน้าแต่งทรงแรปเตอร์มาให้นะครับ พร้อมไฟ เหลืองนะครับ ไฟสิวสามจุดเลย กระจังหน้า ก็เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้า ทรงแรปเตอร์เลย ด้านล่างก็จะเป็นหูลากจูง สองข้างนะครับ ส่วนฝาฝากระโปรงนะครับ ก็จะเป็น สกู๊ปทรงเล็กนะครับ แล้วก็มีคำอักษรคำว่า Ranger นะครับ ก็ฝากระโปรงเราติดตั้ง แบบทรงเล็กทรงใหญ่ได้นะครับ สกู๊ป แล้วก็มาที่คิ้วนะครับอันนี้มา match กับตัวรถนะครับ อันนี้จะเห็นปีกนกนะครับ เป็นถึงรุ่นออปชั่นนะครับ มาใหม่แล้วก็ แม็กยางนะครับ เป็นซีรีส์สามสาม สิบสองจุดห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับ มาพร้อมแม็กยางเปลี่ยนมาให้ใหม่แบบนี้เลย ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็มียกมาสองนิ้วนะครับ ด้านบนเลยก็จะมีติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ มีโลโก้คำว่าเทอร์โบ มาพร้อมบันไดข้างนะครับ กระจกปรับด้วยไฟฟ้า หลังคาก็ติดราวหลังคามาให้นะครับ พร้อม roll bar ขนาดใหญ่นะครับ เป็นของแฮมเมอร์ เป็นแบบทรงปืนนะครับ ก็ติดทำมาสวยมากๆเลย แม็กยางขนาดใหญ่แล้วก็ ขับกันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายแบบเหล็กนะครับ เป็นของ จี ที นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมี กล้องมองหลังให้นะครับแล้วก็ใส่ชุดฝาครอบมาให้นะครับ มีไฟเบรกท้ายดวงที่สามมาให้ แล้วก็ไฟท้ายเราจะมีชุดครอบไฟท้ายมาให้ สำหรับแต่งแบบนี้เลย
สวยนะครับ แต่งกัน
เดี๋ยวพี่ชัยพาไปชมข้างในนิดนึงครับ นี่ภายในก็จะหรูหรานะครับเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็มีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับ โอเค ครับด้านหน้า มีหน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับ แล้วก็มี ซิงค์โฟนะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ มีเขียนคำว่าสปอร์ตด้วยนะครับ มีแอร์แบ็กทั้งหมดหกลูกนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ นี่สวิตช์ไฟอยู่นี่ครับ รุ่นนี้ใช้ปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็มีเปิดปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ กระจกไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้สี่ทิศทาง ครับสวยๆแบบนี้เลย โอเคลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็มาชมรถที่ Ford พระประแดงหรือติดต่อพี่ชัยก็ได้นะครับขอบคุณครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแต่งยกสูงประมาณนี้นะครับก็โทรหาพี่ชัยเบอร์ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สาม ห้า สาม หก เก้าหรือไลน์นะครับ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ็น ห้า ห้า ฝากกด subscribe กดถูกใจด้วยนะครับครับสวัสดีครับ